นะคะ ไม่ทราบว่าอาสามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับแต่ว่าสมมติถ้าหนึ่งบทความสามารถอ่านได้กี่คนครับ
หนึ่งบทความคนเดียวค่ะ เพราะว่าบทความมันสั้นอยู่แล้วเนาะ
อืม
หนึ่งบทความต้องหนึ่งคน
ถ้าเป็นหนังสืออะครับ
หนังสือถ้าไม่ใช่นิยายไม่ใช่วรรณกรรมก็เต็มที่ก็ไม่ควรเกินสามหรือสี่คนนะคะ
ครับ
เพราะว่าเล่มมันเล็กอยู่แล้วด้วย
ครับผม
ถ้าอย่าง100หน้าก็ต้องแบ่งเป็นบทๆนะคะ
อืม
อย่างเช่นถ้าหนังสือ10บทก็อาจจะแบ่งคนละ3บท
ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าห้ามเกิน200หน้าถูกไหมครับ
เล่มแรกเราอยากให้เห็นผลงานก่อน
ครับผม
เพราะว่าถ้ายิ่งเยอะก็เดี๋ยวจะแบบ ไม่เสร็จสักทีก็เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรสักอย่าง
<laughs> ได้ได้ครับเพราะเมื่อกี้ที่อาจารย์แนะนำเรื่องบทความอะครับก็น่าจะได้เยอะอย่างที่บอกแล้วก็เดี๋ยวจะรีบส่งอันนี้สามารถส่งให้ดูได้ทางไหนครับแบบว่าอัดแล้วเสียงเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็แชร์ลิงก์มาในเพจ Read for the Blind ได้ค่ะ อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ
หนูแชร์ในแอปใช่ไหมครับอืมได้ได้ครับ
แจ้งด้วยนิดนึงว่ามาจากทางไหน เพราะว่าและอย่างหนึ่งถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ถ้าแบบทาง แบงก์มี
ครับ
เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเงินการลงทุนต่างๆ การออม
ก็ได้ใช่ไหมครับครับผม
ที่มันเป็น ทั่วไปอะนะคะ ทั่วไปที่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่การโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้ก็สามารถมาแนะนำได้นะคะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าคนตาบอดก็ต้องการความรู้ทางด้านนี้อะค่ะ
ได้ได้ครับแล้วก็
แล้วก็ความรู้อื่นๆก็ได้ที่แบบ
อืม
ที่เราคิดว่า เอ้ย มันเป็นเรื่องเฉพาะที่บางทีแบบ โดยทั่วไปเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นหรือมันไม่ค่อยหาไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมได้ครับแล้วผมสามารถจะ record ทางไหนได้มั้งครับว่าแบบ ของทางธนาคารอัดไปกี่เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแคปหน้าจอ title ของแอปเราถูกไหมฮะ
คือ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็สามารถที่จะแต่ว่าทางเวลาแคปหน้าจอก็จะนิดนึงคือ
อืม ครับ
คือของเราเนี่ยแอดมินก็มีทั้งคนตาดีคนตาบอดอะนะคะก็ถ้าสามารถพิมพ์ได้ก็พิมพ์มาก็ได้นะคะแบบหมายถึงว่ามี
ครับผม อืม
record แบบอาสาทางธนาคารส่งมาว่ากี่เรื่องแล้วก็ พิมพ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งเป็นข้อความก็ได้นะคะหรือถ้าแคปหน้าจอนั่นก็คือว่า search คำ search hashtag อะค่ะก็จะได้ขึ้นมาเลยรวดเดียว
อ๋อได้ครับผมจะได้รวบรวม
ก็คือตรงหัวข้อที่เราใส่ไปอะค่ะก็คือใส่แฮชแท็กไปด้วย
ได้ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเสร็จรวมเล่มให้แล้วอย่างเงี้ยครับผมต้องเอาหนังสือตัวจริงมาให้ด้วยไหมครับ
บทความไม่ต้องค่ะไม่ต้องก็ได้หรือ
แต่หนังสือต้องถูกไหมครับ
ค่ะหรือว่าถ้าจากจะส่งก็คือส่งเป็นไฟล์มาได้ค่ะ
อืมได้ได้
สแกนมาได้ค่ะสแกนมาได้
อืม ได้ครับแต่ส่วนหนังสือผมสามารถมอบให้ได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
นะครับแล้วอย่างนี้คือผมสาครับ
ถ้าหนังสือนะหนังสืออะอยากได้นะคะเพราะว่าเราจะตรวจละเอียดนิดนึงแต่ถ้าเป็นบทความเนี่ยอาจจะไม่ต้องก็ได้ก็คืออาจจะส่งเป็นไฟล์เป็นอะไรมาค่ะ
ได้เนาะ <laughs> ได้ได้ได้ครับผม ครับ ครับแล้วถ้าหนังสือที่ซ้ำแล้วที่เช็คแล้วซ้ำอันนี้ทางสมาคมรับไหมครับ
เออ ถ้ารับเราก็ต้องส่งต่อไปที่อื่นนะคะ
<laughs> อ๋อพอมีแนะนำไหมครับเพราะว่าซ้ำเยอะเลยแล้วก็แบบตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกระจายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ จริงๆ อย่างตอนเนี้ยก็มันมีห้องสมุดหลายที่นะคะอย่างอันเนี้ยเราก็เพิ่งแพ็คยังไม่ได้จัดส่งเลยก็มีกระจายไปทั้ง ไปไหนนะสงขลา
ครับ
ไปที่กองพันทหารพรานที่นราธิวาสที่เขาจะเอากระจายไปต่อที่โรงเรียนกศน
ครับผม
อะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็
ครับผม ครับ
มีไปทำตามศูนย์ต่างๆอะค่ะแต่ว่าเราก็แค่คัดหนังสือให้เหมาะสม อย่างเช่น
อืม
ถ้าเราจะกระจายไปทางโรงเรียนอย่างที่ทหารพรานภาคใต้เนี่ยเขาจะไปให้โรงเรียนห้องสมุดประชาชนแล้วก็พยายามคัดแยกหรือว่าจะส่งไปก่อนก็ได้เพื่อที่เดี๋ยวทางนั้นเขาจะไปคัดแยกอีกทีว่าหนังสือประเภทเนี้ยเหมาะที่จะไปให้โรงเรียนเหมาะไปให้ห้องสมุดประชาชนหรือยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะค่ะ
ได้ครับ ได้ครับแล้วถ้าอย่างนี้ผมสามารถนัดวันเวลามอบป้ายแล้วก็หนังสือพร้อมหนังสือเสียงด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ก็
อันนี้ต้องเสร็จก่อนหรือว่ามอบป้ายก่อนได้แล้วก็ส่งตามหลังเสร็จก่อนเนาะ
ต้องเสร็จก่อนค่ะต้องเสร็จขออนุญาตให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะจะได้แบบว่า
<laughs> ได้ได้ครับผมได้เลย
ให้มีผลงานจริงๆเราจะได้มีความรู้สึก
เดี๋ยวหนี <laughs> ได้ครับ
ภาคภูมิใจแบบ100%
ได้ได้ได้ครับผมเพราะว่าโครงการผมมาต้องปิดจบภายในเดือนนี้ผมก็จะรีบให้ทุกคนรีบเร่งอ่านให้จบครับผม
ค่ะค่ะ
ได้เลยครับ มีคำถามแค่นี้ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะพี่อีกมีอะไรเพิ่มไหมคะเกี่ยวกับเรื่องแอปมาค่ะ
ครับ
อืมไม่มีอะค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนเข้าร่วมโครงการอ่านนี่กี่คนนะคะ
ก็ทางสายงานผมของกสิกรนะครับ มีประมาณ2,000คนผู้ร่วมก็เยอะพอสมควรครับผมตอนนี้ผมก็ต้องรีบไปกระจายข่าวสารว่าในแอปนี้ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะก็อืม
คือไม่ ได้กำหนดใช่ไหมคะคือเหมือนแบบประชาสัมพันธ์แล้วใครจะอ่านก็อ่านอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับผมคือผมมาทำหนังสืออักษรเบลด้วยตอนนี้หนังสืออักษรเบลได้50เล่มแล้วหนังสือเสียงอีก50เล่มตอนนี้พอรู้ว่าพอได้บทความอะครับอาจจะได้ถึง100เล่มก็ได้ ร้อย
อืม
เรื่องครับผม
คืออย่างที่บอกว่าถ้าอ่านผ่านแอปบางทีมันจะควบคุมคุณภาพลำบากนิดนึงแล้วก็
ครับนึกออก
ถ้า2,000กว่าคนคือเราก็จะไม่รู้เลยว่าใคร อะไรยังไงแต่ว่าถ้าสมมติว่า
<laughs> ได้ครับ
จะส่งอะไรมาที่เพจที่ข้อความที่เพจที่
ครับผม
Read for the Blind ค่ะ
ครับ
รบกวนพยายามอย่าส่งเป็นภาพเพราะว่า
ได้ครับ
แอดมินตาดีจะไม่ค่อยว่างค่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนตาบอดที่เข้าไปตอบแล้วมันจะ ส่งต่อภาพลำบากค่ะมันจะตอบล่าช้าทำให้ล่าช้านิดนึงแต่ว่า
อ๋อ ได้ได้ครับ
ถ้าสมมติอยากให้ฟังเล่มไหนเป็นพิเศษหรือยังไงก็แชร์เป็นลิงก์เข้ามาเลยอะค่ะ
แชร์ลิงก์จากในแอปถูกไหมครับ
ในตัวแอปมันจะแชร์ลิงก์ได้
อืมได้ได้เลยครับ
แชร์ลิงก์หนังสือเล่มนั้นมาเลยดีกว่า
อ๋อแล้วอย่างนี้ พี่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 อ่านยังไงครับผมพี่พี่ที่แบบตาบอดตาไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปฟัง
เหมือนซิริพูดอย่างเงี้ยอ๋อเฮ้ยดีเลยครับอ๋อ
ให้ ไม่ใช่ค่ะเป็น เครื่องมือถือทั่วไปอะค่ะที่เขาเปิดไอ้พวก
อ๋อ
ตั้งค่าการเข้าถึงแต่ว่า ก็จะมีอยู่แค่คนเดียวค่ะที่พี่เขาจะคอยเช็คให้ก็อาจจะช้านิดนึง
อ๋อได้ได้เลยครับ
เออแต่ทีเนี้ยว่าอย่างสมมติถ้าส่งมอบอันนี้กันจริงๆคือ คืออย่างที่บอกว่าอ่านผ่านแอปอะมันจะลำบากนิดนึงเวลาขั้นตอนที่จะต้องไป
ครับ
นำออกมาค่ะนำออกมาให้บริการในช่องทางอื่นมันต้องใช้เวลา
ได้ อ๋อต้องขออภัยตรงนี้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือทางธนาคารก็ work from home ซะส่วนใหญ่ ก็เลยไม่สามารถจะมีแบบ เครื่องกลางที่ให้คนมาอัดได้เลยครับตอนแรกกะเป็นอย่างนั้นที่เป็น OBI ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผมก็เลย <laughs> ต้องเป็นแอปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ใช่แต่จะพยายามมาทำให้มัน100%ที่สุดครับผม
ค่ะ
เพราะว่าพอได้ฟังแล้วก็เข้าใจง่ายง่ายขึ้นเยอะเลยครับผม
ค่ะก็เริ่มต้นจากบทความอะค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่า ใครที่อยากจะต่อยอดเป็นหนังสือหรือใครที่อยากจะต่อยอดแบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคอะกิจกรรมอันเนี้ยมันสามารถในทำในขณะที่เราว่างหรือว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วก็แทนที่จะอ่านไว้คนเดียวก็อยากจะแบ่งปันคนอื่นก็สามารถที่จะต่อยอดไปได้นะคะก็ติดต่อได้ทางเพจDaisy
ครับ
Thailand Project ห้องสมุดคนตาบอด ในนั้นก็คือจะมีทั้งตารางที่เราจะมีการอบรมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะในส่วนของโปรแกรม
ครับ
OB
ครับ
หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอที่อยู่หน้าเพจนะคะก็สามารถศึกษาได้ก็ทำตามขั้นตอนไปไม่ได้ยุ่งยากนะคะก็ยิ่งใช้หน้าจอหรือว่ามันโปรแกรมสามารถดาวน์โหลด ได้อยู่แล้วแล้วก็ใช้ฟรีด้วยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มแค่ไมค์1ตัวก็สามารถที่จะบันทึกเสียงอยู่ที่บ้านได้แล้วนะคะก็เผื่อเป็นทางเลือกนะคะถ้าสำหรับท่านไหนที่อยากจะต่อยอดแล้วก็ให้มันได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ อืม ได้ครับ ครับ ได้ได้เลยครับอันนี้คือของผมกำหนดไว้หนังสือเสียง50เล่มครับผมพอครบแล้วผม เราก็อาจจะได้เจอกันนะครับ <laughs> พยายามให้เสร็จเร็วที่สุดครับอาจารย์ครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันได้โดยเร็วนะคะถ้าทำตามเป้าหมายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยครับผม ได้ขอบคุณอาจารย์ครับผมยังไงเดี๋ยวผมขอวิดีโอด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ